เนาะ บ่เข้าเนาะ
เนี่ยทำความสะอาดนิดนึงนะครับ
คิดว่าแม่
ดีแล้วดีแล้ว เช็ดไป นั่นแหละ ดีดี
มันบ่เสียจากนั้นเว้ยขยะอยู่ในเต็มอยู่คันข่อย
อันนี้ มุมเนี่ยมุมนี้
บ่ไปอะเด้อ
นั่นแหละดี สะอาดสะอาดนะ
ว่าปิดประตูบ่เข้าว่ะ
ปิดไม่เข้าเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ
พูดแล้ว
ฝุ่นเยอะ ตามมุมซอกมุมเนี่ย บานพับประตูพวกเนี่ย เอาถูเลยถูข้างบนเลยถู เนอะ ถูให้สะอาด
<laughs> มื้อนั้น มื้อไปมื้อแรก
ตัวนู้นอย่างเดียวตัวนู้นอย่างเดียวตัวนี้สะอาดหมดแล้วตัวนี้สะอาดหมดแล้วนั่นแหละ ดีดี
ไอ้หลังมื้อนี้เขาตากฝนไว้เนาะ
เหรอ น้ำเต็มอีก
มัน ได้น้ำอยู่ในหัน
ต้องเท
โหว่าของแตกมั้งคือเดิม
ต้องเทน้ำออกอีกใช่ไหม
ว้ายเทน้ำบ่แม่นว่าของแตกมันต้องถือกินล่ะนั่นหรอก
เดี๋ยว เอาถูตัวนู้นมุมนู้นอ่ะปุ๊บนู้นน่ะมุมนู้นน่ะ
ต้องได้กินล่ะ
ไม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ผนัง นั่นแหละ ถูลากออกมาลากออกมาหน่อย ถูสะอาด
ร้านค้าว่าน้ำอะไรโอ้น้ำ หลังของคุณเหรอครับว่า เหรอ
400จัมโบ้ครับ ทีมงานเพชรมหาชน พอแล้วนั่นแหละเน้นตรงนั้นอย่างเดียว ข้อต่อนั่นแหละ ถูให้มันสะอาด ลากฝุ่นออกมา โอเคแจ๋วแล้ว เอาปิดตู้เลย
ตู้ปิดทั้งนี้ก่อน
ปิดทางขวาก่อน มันไม่เข้าไม่เข้าเอาใหม่ มันไม่สนิท ให้มันดังกึก นั่นแหละ แจ๋ว
เรียบร้อย
เยี่ยม
เดี๋ยว
เดี๋ยว ล้างรถให้ โชเฟอร์เรียบร้อยแล้วสะอาด สะอาดทุกมิติ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ดึง ตอนเข้าซอยต้องโยกหลบไปหลบมา เนื่องจากอะไร เนื่องจากมันยาวอ่ะ มันไม่สะอาดก็เช็ดให้สะอาด เช็ดให้ใสๆ จะได้มองชัดๆ เยี่ยม วันนี้ก็ จะไป วิ่งงานนะ ที่คลังทีดีนะ บางวัวสมุทรปราการ ฉะเชิงเทรานะครับ วิ่งทั่วประเทศเลย นี่ก็ล้างเสร็จแล้วครับ NLR 130 แรงม้าเอลเทเลเทค